เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน บรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับแปลงนี้อยู่ติดถนนเลยครับ ติดทางหลวงเส้น หนึ่งสองเจ็ด ครับ ถนนกว้างครับ เดินทางสะดวกถนนดีเป็นถนนสายหลักเลย ไม่ต้องเข้าซอย ชุมชนก็เงียบสงบน่าอยู่ครับ ปลูกกันอยู่แบบห่างๆ มีพื้นที่ว่างครับ ไม่แออัด ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับ พื้นที่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยทีเดียวนะครับ แปลงนี้ พื้นที่กว้างมากครับ ใต้ถุนก็สามารถล้อมก่อเป็นห้องเป็นบ้านกันได้นะครับ หรือจะเอารถเข้าไปจอดเอาเปเข้าไปปลูกก็โอเคครับ พื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยทำเลดีราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ทำเลดีมากครับ เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนครับ ติดถนนเส้นหลักเลยครับ ตัวที่ดิน สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท มีบริการยื่นกู้ให้ด้วย พิกัดที่ดินนะครับ อยู่อำเภอพรหมพิรามครับ จังหวัดพิษณุโลก ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ รูปแผนที่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ